สวัสดีครับ วันนี้กับรถ H1 นะครับ หลังจากที่ทำการติดฟิล์ม V-Guard Super Nano เสร็จนะครับ ถ้าลูกค้าก็อยากเปลี่ยนหน้าจอ Android ติดรถนะครับ เป็น MICHIGA นะครับ
Wow!
ตัว R8 นะครับ RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ทู เค QLED นะครับ เป็น Android สิบสาม นะครับ CPU Snapdragon นะครับ หลังจากที่ท่านลูกค้าได้สั่ง Android นะครับ จาก ในโซเชียลมานะครับ เล่นได้ไม่เท่าไหร่ก็เสียแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็เลยตัดสินใจติดตัวดีๆไปเลยนะครับ ซึ่งเป็น CPU Snapdragon ซึ่งให้ความลื่นไหลและแรงเร็วมากนะครับ เดี๋ยวไปดูหัวหน้าช่างโอมช่างเฟรมนะครับทำการติดตั้งกันนะครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับร้านถาวรออโต้ชอปนะครับวันนี้เราอยู่กับรถ Hyundai H1 นะครับลูกค้าได้ทำการเข้ามาติดหน้าจอ Android MICHIGA ตรงรุ่นนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับรุ่น R แปด นะครับสเปคหน้าจอเป็น RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับหน้าจอเป็น ทู เค แอล อี ดี นะครับที่ให้ความคมชัดและลื่นไหลมากๆนะครับสำหรับหน้าจอนะครับ อ่าตัวนี้ก็รองรับซิมการ์ดนะครับสามารถนำซิมการ์ดมาใส่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่น Apple CarPlay Android Auto นะครับก็เพียงเชื่อมต่อสัญญาณบลูทูธเท่านั้นเองนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานนะครับ อ่ากล้องถอยหลังนะครับ กล้องถอยหลังก่อนเลย กล้องถอยหลังก็ตัดตามเกียร์อัตโนมัตินะครับระบบกล้องเป็น เอ เอช ดี นะครับที่ให้มุมมองกว้างมากๆนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ นอกจากนั้นพวก multifunction ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น control พวงมาลัยนะครับก็สามารถใช้งานสั่งงานได้ดังเดิมนะครับ เราจะมาลองเล่นเป็นพวก YouTube ให้ดูนะครับ สำหรับ YouTube นะครับก็ให้ภาพที่สวยคมชัดมากๆนะครับ นอกจากนั้นหน้าจอ Android นะครับตัวนี้ก็สามารถแบ่งหน้าจออย่างละครึ่งได้นะครับเราไปดูกันนะครับ การทำหน้าจออย่างละครึ่งหลักๆก็จะเป็น Google Map นะครับกับ YouTube อะไรประมาณนี้นะครับ การแบ่งหน้าจอนะครับก็ไม่ยากนะครับเลือกได้เลย ด้านหนึ่งเราก็เลือกเป็นแอปที่เราต้องการนะครับ YouTube หรือว่าทีวีออนไลน์ก็ได้นะครับ การใช้งานร่วมสองหน้าจอก็จะประมาณนี้นะครับสามารถดูแผนที่เส้นทางไปด้วยได้นะครับ แล้วก็ดู YouTube ร่วมด้วยได้นะครับเรามาลองเป็น Apple CarPlay กันนะครับ สำหรับ Apple CarPlay นะครับเพียงเชื่อมต่อผ่านสัญญาณบลูทูธเท่านั้นเองนะครับก็จะสามารถลิงก์แผนที่ แผนที่นำทางนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงจากโทรศัพท์นะครับข้อความแล้วก็ระบบโทรศัพท์นะครับ แอปที่รองรับก็จะมีให้ประมาณนี้นะครับ
ฮุนได
Wow!
ป้ายแดงคันสวยคันนี้ก็ติดหน้าจอ Android MICHIGA นะครับ R แปด RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ทู เค QLED ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีรถและอยากติดหน้าจอ Android หรืออยากเข้ามาปรึกษาเรื่องเครื่องเสียงก็สามารถทักทายกันได้ ที่ร้านถาวรออโต้ช็อปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดใจเม้นแชร์นะครับบันทึกเป็นรายการโปรดเพื่อย้อนกลับดูใหม่วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ